หาอะไรงัดตรงนี้นะครับงัดขึ้น หลุดแล้วเนี่ยมันแตกหมดแล้วนะครับมันจะมีไฟอีกเส้นหนึ่ง ไม่รู้มันคือสายไฟอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหม สองตัวนี้แตกละเอียดแล้วครับแตะไม่ เดี๋ยวเอาแหวนรอง <laughs> ไอ้สองตัวนี้แตกเอาแหวนรอง นี่ครับควันขึ้นนิดๆเห็นไหม นี่นะ ระวังนะนี่มันจะหยดเข้าในนี้นะ ผมเคยถ่ายคลิปทีนะ วิธีเชื่อมพลาสติกนะแล้วก็มีคนมาพูดมาโพสต์แบบวิธีพ่อมึงเหรอยังโพสต์งี้เลยนะ อะไรประมาณนี้แหละผมจำได้แล้วผมลบไปแล้ว ผมก็ว่าคนมันก็แปลกนะเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรศรีชาชลบุรีครับวันนี้เราอยู่กับ benz นะ เขาเรียกตาถั่วหรือเตี้ยอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละเนี่ย ปัญหาคือไอช่องแอร์เนี่ยครับนี่ มันปรับไม่ได้ ผมก็เลยแกะออกมาดูอะเมื่อกี้ผมแกะมาดูแล้วข้างในคีบมันล้มเดี๋ยวผมจะไปทำข้างนู้นข้างนู้นก็ล้มเดี๋ยวจะสอนวิธีแกะนะ อันนี้เสร็จไปแล้วเพราะว่าเราแกะลองก่อนเลยว่าทำยังไงนะมันมีข้างนู้นให้ลองอีกข้างหนึ่งอันนี้วิธีแกะนะครับก็ถอดฝาชิ้นนี้ออกมาก่อน ถอดฝาชิ้นนี้ออกมาแล้วก็ไขน็อตตรงนี้ตรงนี้มันแตกหมดแล้ว ไขน็อตตรงนี้ออกปุ๊บมันก็ดึงออกได้เลยผมยังไม่มั่นใจนะว่าไอ้ชิ้นเนี้ย พลาสติกมันเป็นชิ้นเดียวกันไหมแต่ว่าดูจากทรงแล้วเนี่ย พลาสติกเป็นแบบเนี้ย ผมว่ามันน่าจะเป็นหมุดแหละ เพราะว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีรูให้ไขนะหรือว่ามันไขได้วะ อ๋อนี่ แกะอันนี้ครับ แกะชิ้นนี้ออกได้นี่แกะชิ้นนี้ออก แต่วันนี้มันแตกไปแล้วนี่เขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมต้องแกะชิ้นนี้ออกก่อน นี่แกะชิ้นนี้ออกนะเดี๋ยวผมจะติดคืนเข้าไปก่อนไอ้คีบเนี่ยตั้งให้มันตรงนะครับแล้วก็ไอ้คีบอันเนี้ย เราก็ตั้งให้ตรงแล้วเราก็เสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปประกบกันแล้วก็ใส่เข้าไปนะ เนี่ยครับ ปรับได้ละซ้ายขวาได้ละ เขามีสายไฟอีกเส้นหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นไฟหรี่หรืออะไรสักอย่างอะเสียบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเสียบคืนนะครับแล้วก็กดลงไปอย่างนี้นะกดลงไปอย่างนี้ ผมใส่คืนเข้าไปแล้วนะนี่ หลุดอีกแล้ว คืออย่างนี้ มันหลวม แล้วมันไม่ชิดพอไม่ชิดมันก็เลยไม่เดินมันก็เลยไม่ถึง นี่ ไอตัวข้างล่างมันไม่ชิดขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะมันหลวมหมดแล้วเดี๋ยวแกะออกมาอีกทีนึงก็เดี๋ยวซ่อมอีกทีนึงแปะกาวอะไรให้มันอยู่ก่อนนะ อันนี้นะครับมันแยกออกได้อย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ที่ทำให้ดูนะครับปัญหาคือเห็นไหมมันแตก พอมันแตกเสร็จแล้วเนี่ยมันเข้าไปไม่ชิด เห็นไหมครับ เนี่ยมันเข้าไปไม่ชิดพอมันเข้าไปเสร็จพอเราเสียบลงไปในช่องอันนี้มันก็จะร่วง อันนี้มันก็จะร่วงไปข้างล่างแล้วอันนี้มันก็จะลอยอยู่แล้วมันก็จะทำให้ปรับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้มันชิดกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะหาไอ้กาว 3M หรืออะไรมาติดให้มันอยู่ก่อนนะเดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วเราแปะกาวก่อนแต่หยอดผมจะหยอดกาวนะแต่ว่าหยอดนี้ไม่ติดหรอกเราต้องมีตัวเชื่อมเดี๋ยวผมจะเอาแฟบใส่เข้าไปก่อน นี่มันก็ได้เป็นกลวยอย่างนี้แล้วก็เอาแฟบเนี่ยใส่ลงไปก่อน ชึบ ผมจะหยอดลงตรงนี้นะ เฮ้ยไหล ผมต้องการให้มันติดตรงนี้ เนี่ยตรงที่ผมหยอดเห็นไหม เนี่ยผมต้องการให้มันติดตรงนี้นะอย่าให้มันหลุดมาช่องนี้นะงานเข้านะผมบอกก่อนนะคว่ำมันนิดนึง เคลียร์หน่อย นี่ครับควันขึ้นนิดๆเห็นไหม นี่นะ ระวังนะนี่มันจะหยดเข้าในนี้แล้ว ไม่ค่อยไหลด้วย โอเคนะเดี๋ยวผมลองก่อนนะผมหยอดเพิ่มนิดนึง ให้มันแน่น ข้อดีคือแม่งไม่ค่อยไหลเท่าไหร่พอเราเจอแฟบเจออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เคาะ ออก ทีนี้เปี้ยเลยเห็นไหมข้างบนนี่ก็หลวมๆนี่ผมแปะกาวแล้วเดี๋ยวผมจะหยอดตรงนี้นิดนึง หยอดช่วยนิดนึง อย่างที่บอกเราใช้แฟบเป็นตัวประสานนะครับ เราหยอดไปแต่กาวเฉยแล้วกาวมันวิ่งเนี่ยตรงเนี้ย ผมเคยถ่ายคลิปทีนะ วิธีเชื่อมพลาสติกนะแล้วก็มีคนมาโพสต์แบบ อะไรวะ วิธีพ่อมึงเหรอยังโพสต์งี้เลยนะ อะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้แล้วผมลบไปแล้ว ผมก็ว่าคนมันก็แปลกนะเดี๋ยวนี้ อย่างงี้ นะ ผมก็หยอดกาวร้อนลงไป แป๊บเดียวแค่นั้นนะอยู่เกียบเลยเนี่ย ไม่ไปไหนเลย นี่โอเคอ่ะเขย่าของออกนะ นี่ เรียบร้อยแข็งเป๊ก ไม่หลุดด้วยเดี๋ยวเราไปใส่นี้กันครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอีกข้างหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีถอดนะอีกข้างหนึ่งว่าเราจะถอดยังไงนะ มาเดี๋ยวเราดูวิธีแกะกันครับ ข้างนี้ ต้องแกะนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็มันจะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งทั้งหมดน็อต3ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะฝานี้ออกก่อนนะ นี่ครับมีช่องอยู่งัดออกครับ นะ อันนี้มีน็อตตัวหนึ่งเห็นไหมแต่แตกพลาสติกแตกแล้ว ตรงเนี้ยแกะได้เดี๋ยวจะลองแกะดูก่อนจะเอาตาม step เลยแล้วก็อันเนี้ยก็ต้องดึงออกเพราะจะมีน็อตอยู่ข้างล่าง อันนี้ไม่รู้เอาออกไงเดี๋ยวเราอ้าวอันนี้เป็นกิ๊บนะครับเอามืองัดออกก็หลุดแล้ว นี่ อ๋อ โอเคเป็นกิ๊บแต่ว่าเป็นเหล็ก มันจะดึงยากนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันหลวม นี่ เป็นงี้ เห็นไหม เป็นเกลียวเป็นเหมือนเกลียวเลยแต่ว่าแบบแก๊ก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 อะนี่มีตัวรัดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ข้างบนนี่เจอนะมีน็อตตรงนี้1ตัว ตรงนี้1ตัวนะแล้วก็บนนี้มันมีน็อตอยู่ตรงนี้ตัวนึง นะเดี๋ยวต้องแกะก่อน หาอะไรงัดตรงนี้นะครับงัดขึ้นหลุดแล้ว มันจะมีรูน็อตอยู่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไขน็อตออกครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันแบบเมื่อกี้ เนี่ยมันแตกหมดแล้วนะครับมันจะมีไฟอีกเส้นหนึ่ง ไม่รู้มันคือสายไฟอะไรไม่รู้เนี่ย เห็นไหม เอาออกนะวิธีเอาออกเมื่อกี้หาวิธีอยู่พักหนึ่ง อุ้ยแม่คามือเลยเว้ย นี่ อย่างนี้ครับมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหมล็อกเล็กๆนิดๆนะเห็นไหม ล็อกเล็กๆที่ไม่ใช่อำพลนะนี่ อย่างนี้ ออกแล้วครับเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันครับนี่ซ่อมมาแล้วนี่มีรอยซ่อมมาแล้วนี่
ตั้งใจจะติดให้มันติดมันไม่ติดละเสือมันติดมือ
นั่นแหละเนี่ย ครับ
<laughs> ไอ้แผลที่เราจะให้มันติดเนี่ย มันไม่ติด
อันนี้ผมซ่อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะพอกไอ้นี่เข้าไปหน่อย พอกแฟบเข้าไปหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะหยอดแฟบนะ นี่ครับ กลวย
ไอ้ตัวนี้ตัวเฟืองมันป่ะ
ไม่ใช่ครับตัวนี้มันเป็นไอ้นี่เป็นหัวน็อต มันจะเนี่ยมันจะมีน็อตยึด3ตัวเนี่ยครับแตกหมดแล้วตรงนี้ตัวหนึ่งก็แตกตรงนี้ตัวหนึ่งก็แตกเหลือตัวนี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้เอาให้อยู่เพราะตัวนี้มันจะค้ำเวลาเข้าไปแล้วมันค้ำอยู่อย่างนี้มันยัดอัดน็อตตรงนี้เดี๋ยวถ้าตรงนี้มันไม่อยู่มันจะหลวมเดี๋ยวมันจะอย่างนี้
ไอ้ตัวนี้ใส่ไม่ได้สองตัวแล้ว
สองตัวนี้แตกละเอียดแล้วครับแตะไม่
ใส่ได้ทำได้เดี๋ยวทำได้เออ
เดี๋ยวเอาแหวนรอง <laughs> ไอ้สองตัวนี้แตกเอาแหวนรอง
เอาแหวนเสร็จแล้วก็ ใส่กาวนะ
ใช่แล้วก็ไขน็อตเข้าไป
ดูวิดีโอมา
<laughs> อ่ะนี่นะ ผมจะหยอด แฟบลงไปนะ อันนี้เขาซ่อมมาแล้ว
ไม้ใส่รูท่อ
มันต้องทำทุกวันใช่ไหม
เรื่องหยอดกาวนี่ระวังนะครับ
มันต้องหางานหา
ไม่งั้นมันจะ
เนี่ยครับเขาซ่อมมาทีแล้วเห็นไหมเขาทำเหมือนที่ผมทำเลยมันแตกหมดแล้ว
พอ อย่างที่แล้วพี่พอเข้าบ้านอาบน้ำเปิดแอร์นอน
อันนี้ก็แตกอ่ะ เดี๋ยวเราจะประกบเข้าไปนะ
ปิดแอร์ปั๊บ
เราไว้อย่างนี้ตรงกลางก่อน นะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป
ไอ้สนามตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเวทนะ
ไม่ ร้านอาหารคือ
นี่
8 ล้าน
เห็นไหมที่มันขยับซ้ายขยับขวาไม่ได้เพราะมันหลวมอย่างที่ผมบอก
จาก ปีนะ
อ่ะนี่
อันนี้ก็เปลี่ยนมือ
มีรอยหยอดอยู่
วีก็เปลี่ยนใหม่
เดี๋ยวเราจะหยอดให้มันหนาขึ้น นี่ครับ
มีตังค์18เลย
มีรอยอยู่แล้วนะแต่เราจะพอกเข้าไปข้างใน ให้มันอยู่
ไปที่
โอเคละ
แล้ว
อันนี้ติดแน่ๆ นะเวลาหยอดนะครับสังเกตดูนะว่าไอ้
ถ้า
กาวเนี่ยมันซึมเข้าไปเยอะแค่ไหนนะครับ
มี
หนักเลย
ใจอะไร
นี่ครับแล้วก็หยอด
ก็ยังว่าหลายมุมมอง
เอาให้อยู่
ผมนึกว่าเงินด้วย
อ่ะนี่นะ นี่แตกนะเดี๋ยวผมจะเอาแหวนรองแล้วให้แหวนมันงับเขาบอกว่าให้หยอดผมว่าไม่หยอดดีกว่าเดี๋ยวเราเอาแหวนลงรองไว้แล้วเดี๋ยวเราให้แหวนมันหนีบเข้าไปดีกว่า เรียบร้อยนะครับมีนี่นะอันนี้ เรียบร้อยนะอันนี้เดี๋ยวเรากดลงไปเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันเป็นเกลียวมันเลยดึงออกยากเห็นไหมนี่มันก็จะเป็นเหล็กหนีบเกลียวไว้เวลาเราดึงสวนจะดึงออกยากแต่เวลาเรากดไปมันจะกดลงง่ายนะครับ นี่เห็นไหม นี่เรียบร้อยอันนี้ก็เข้านี่ ชึบ เนี่ยเห็นไหมผมก็ได้คลิปแล้วอีกคลิปหนึ่งวันเนี้ย ผมว่าไอ้นี่มันถ่ายได้
เฮ้ยบอกรุ่นเขามาละ
ฮะ
บอกเขาเปล่ารุ่นอะไร
อ๋อเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีก
เออก็บอกว่าเบนซ์
ต้องบอกด้วยว่าใครเจ้าของรถ
ไม่ต้อง <laughs> โอ้แม่งเก่าจัง
<laughs> โอเคเรียบร้อยครับนี่
เบนซ์ป้ายแดงไม่บอกนะแดง เบนซ์เก่า
ใช้ได้แล้วนะนี่เขาบอกว่าเนี่ย เห็นไหม หลุดอีกเหรออ๋อไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดดูด้วยตาเห็นอยู่นี่เห็นไหมปรับได้ละ โอเคประมาณนี้ครับ